แอมรู้เหรอว่าไปทางไหน
กระดุกกระดักกระดุกกระดัก
ใช่ภูเขานี้เปล่าที่มีลิง
โอ้ย
เดี๋ยวจะดูพวกเอา
ล็อกเลย
เอาละเว้ยเริ่มละเริ่มกางเต็นท์ละ <laughs> นะพี่หนูกางแล้วป่ากางแล้วน่ะ
บรรยากาศแบบเนี้ยไม่ต้องกลับกางเต็นท์เลย
กางเต็นท์เลย
เลย
แม่ล้มบอกมา ถึงแล้วนะคะไร่นิ
ขนาดนี้กางเต็นท์เลย
ยา เออ อ๋อตื่นเต้นกันใหญ่เลย
มองเข้าไปแล้วตาลายเนาะ ตาลายเนาะ เนาะมองเข้าไปแล้วตาลายเนาะ
เฮ้ย มันเหมือน
กางเต็นท์กันแล้วเนี่ย กางเต็นท์แล้วสองคนตายาย ได้จองที่ไว้ให้เปล่า
ได้เยอะ
หมดนี่เลย เหมาเลยใช่ไหม เหมาอันนี้เลยใช่ไหม โอ้แต่อันเนี้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ก่อนที่เราจะมาแล้วเข้ามา ดูวิว ดูวิวก่อนดูดิเป็นไงเป็นไง <laughs> นี่เอาป่าไก่เอาแล้วครับป่าไก่เอาแล้ว นี่เป็นไง จะเต็มแล้วอ่ะ ไปเมืองการมาไม่ถูกใจมานี่ดีกว่า นี่ครับหนูนิดหนูนิดก็เอาแล้วเหมือนกัน เต็มที่ ดูวิวครับ โอ้โหภูเขาต้นไม้ เต็มที่ นี่นี่สาวๆเขาเรียกร้องถ่ายสาวๆหน่อย
ราชบุรีบ้านเราค่ะ ไม่ต้องไปไหนไกล แค่นี้เองโอ้ยน้ำใสมากตรงเนี้ย คืนนี้จะมานอนนี่กันนะคะ
แม่บอกแล้วคืนนี้จะมานอนนี่นอนใช่ไหม
นั่งนั่ง
เลยนะ แม่บอกว่า
เฮ้ยพี่นุ่นนอนพี่นุ่นนอน